ไม่มีหาเลยทุกคน อ้าวอ้าวแย่โอ้ยเดินติดโดนคุณยายจุ๊บเลยทุกคน หาเลยวะ สวัสดีครับ อยู่กับผม DewX นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Horror Kiss นะครับ เป็นเกมคุณยายโรคจิตนะครับ ก็ หลังที่ผมลงคลิปนี้ไปผมก็จะแบบ พักสัก 2-3 วันนะ เพราะว่าผมท้อทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมมาทำคลิปต่อๆนะครับทุกคน ไปเราจะมาเล่น นี่มันจะเป็น อุ้ย นี่ดีกว่าทุกคน หมดยากเลยดีกว่า มาทุกคน อ้าวทุกคน นี่เราจะต้องเรียกเกิดนะว่าเราจะเกิดตรงไหนนะครับ มาผมจะเล่นเป็นด่าน2แล้วกันทุกคน เพราะด่านแรกเราเล่นไปแล้วนะครับ part 1นะครับ กลับไปย้อนดูได้นะครับ อ้าวเรามาเกิดห้องนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องหาของก่อนนะ ห้องนี้น่าจะล็อกนะครับทุกคน เอาคุณยาย เปิดมาก็เจอกันเลยเหรอ เออ แบบนี้หน่อยดีวะ เจอกุญแจนะทุกคน นี่เปิดไม่ได้ ยังเมื่อกี้ผมทำโต๊ะอันนี้หรือเปล่าวะ เอ้ย เหี้ยโคตรร้อนอะ ไปทุกคน คุณยายมาแล้ว เออมาดิ คุณยายน่าจะวิ่งไวนะทุกคน รอบนี้ ผมไปทางไหนดีวะ เอ๊ะคุณยายใจเย็น คุณยายโรคจิตนะทุกคน มาผมจะจุกเล่นแถวนี้ดีกว่า ตามไหมเหี้ยทุกคน มันอยู่ในโหมดยากเลยนะทุกคน เหี้ยผมทำไงวะ โอ้ยเหี้ย ขนลุกอ่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ผมโคตรท้อเลยตอนเนี้ย มาผมจะหาที่หลบก่อนนะครับ อุ้ยอย่าบอกนะห้องตัน เหี้ยแล้วกูจะไปทางไหนอ่ะ เฮ้ยรอดตรงนี้ได้ปะวะ เหี้ย คุณยายน่าจะไม่เห็นผมนะ เอ้ยคุณยายไอวะ น่าจะเจ็บคอนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อยาพาราไปฝากคุณยายนะ เออ คุณยายไม่ตามมาวะ น่าจะอยู่ใกล้ๆผมนะทุกคน เหี้ยทุกคนดูเสียงซาวดิ โคตรหลอนเลย มา เดี๋ยวเราต้องไปหา ที่งัดก่อนนะครับทุกคน ไม่มีเหรอของ คุณยายน่าจะอยู่แถวข้างนอกนะครับทุกคน ไม่มีของเลยเหรอวะ ตัวนี้ที่จริงมันต้องเปิดได้ดิ ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะทุกคน สีเขียว ผมไม่รู้มันใช้ทำอะไรนะเอ้ยเหี้ยคุณยาย ผมลองหาข้างบนนี่ดูเหี้ยอยู่ที่เดิม ที่งัดอยู่ที่เดิมทุกคนเอ้าคุณยายใจเย็น โอ้โหเยอะทุกคนมาโคตรไว ผมเล่นระดับยากไงทุกคน มาผมจะหาที่จุกก่อนนะ จะกลับไปห้องเดิมนะครับ มาคุณยายตามทันเปล่า แค่นั้นแหละ คุณยายตามทันเปล่า คุณยายตามทันเปล่า ก็มีคนขอมาให้ผมเล่นเกมคุณยายโรคจิต part 2นะครับผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะพักสัก 2-3 วันนะครับทุกคน เพราะผมท้อมากเลยทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาคุณยายน่าจะออกไปแล้วทุกคน นี่เราเปิดตรงนี้เลย ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวเพิ่งมานะคุณยาย ผมน่าจะเปิดตรงนี้ได้แล้วนะ สวยดิ จะได้จุกได้แล้วไง ตัวนี้ผมจำได้มันจะมีที่งัดนี่ไง ไม่มีของนะทุกคน คุณยายอย่าเพิ่งมานะ ใจเย็นๆไว้ อุ้ยเจอค้อนนะทุกคน มาเดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ผมจะเอาค้อนมาทุบก่อนนะทุกคน น่าจะมีของ เอาคุณยาย ประเด็นคือคุณยายมาโคตรไวทุกคน มาทุบทำเวลา ทำเวลา เยี่ยก่อนที่คุณยายจะมา มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ ถ้าให้เราเอาค้อนมาทุบอะทุกคน เพราะมันต้องมีของดิ ต้องใช้กุญแจว่ะทุกคน นี่ ตัวนี้มันอยู่ที่ลับ มันน่าจะมีของ สรุปคือไม่มีอะไรเลย คุณยายใจเย็นนะคุณยาย อย่าเพิ่งมานะ คุณยาย คุณยาย เชื่อทุกคน ผมกลัวคุณยายมาว่ะ ไม่มีหาเลยทุกคน คุณยายอยู่หน้าผมนะทุกคน ห้องนี้น่าจะจุกได้ป่ะทุกคนต้องจุกไกลๆนะ เอ้ยเหี้ย เจอกุญแจขาวทุกคน ผมจะเอากุญแจขาวไปเปิด ห้องนี้มันล็อกไว้ดูนะครับทุกคน คุณยายเพิ่งมานะเชี่ย กว่าตรงโต๊ะนี่วะ ถ้าเดินชนคุณยายจะมาไง ไอ้ตรงนี้ต้องใช้กุญแจสีเหลืองนะครับทุกคน กุญแจขาวมันใช้ห้องไหนวะผมต้องหาละ ไม่มีหาเลยทุกคน อ้าวแย่โอ้ยเดินติดโดนคุณยายจุ๊บเลยทุกคน หาอะไรวะ มาทุกคนวันที่สองเรามาต่อเลย มันจะไม่เสียเวลานะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนเลยตรงเนี้ยผมก็จะทุบทุกคน ความพยายามไง เอ๊ะคุณยายเจน โอ้ยคุณยาย ใจจุ่มๆนะ คุณยายใจจุ่มๆนะ อีห้องนี้เรามาได้ป่ะทุกคน เออห้องนี้ไงที่ใช้กุญแจสีขาวทุกคน คุณยายทุกคนคุณยายนี่คุณยายไปแล้ว อันนี้อะไรวะทุกคน เออ เปิดแบบนี้แล้ว ทำไงต่อวะ เชื่อทุกคนผมต้อง กดนี่ มันจะได้รู้นะครับว่าเราต้อง ใช้อะไรในการเปิดนะครับเปิดหีบนะครับทุกคน ถ้าเรากดดู ปุ๊บ อ้าว ใช้อะไรเปิดวะทุกคน มาเราจะมาแก้ไขปริศนาด้วยกัน เอ้ยห้องนี้ไปได้วะ ว่า ไอ้เหี้ยทุกคน กูทิ้งค้อนมาก่อน มาดิ เอา จะตกทำไมวะ นี่ทุกคน เฮ้ย อีเหี้ยเสียงเพลง นี่ทุกคนไม่ให้เราเก็บหรือเปล่า มันเก็บไม่ได้นะครับ คุณยายใจเย็นนะ ค่อยๆคุยกันนะครับคุณยาย ตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดหรอกทุกคน เนี่ยทุกคน ตรงนี้มันเก็บไม่ได้นะ เอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงคุณยายอยู่ใกล้ๆผมวะ มาเราจะมาด้านนี้บ้างนะครับ ตรงนี้ไงที่คุณยายนอนจุบทุกคน <laughs> ยังจำกันได้ไหม เฮ้ยนั่นหากุญแจทุกคน ชิบหายแล้วไง ผมโดนชนโต๊ะแล้วทุกคน คุณยายมาแน่นอนเลย นั่นไง อย่าบอกนะนอนจุ๊บอ่ะ ไม่เอานะ คุณยายเอาจริงก่อนทุกคน มันมีห้องไหนผมไม่ได้ไปบ้างวะ น่าจะฝั่งนู้นนะครับทุกคน คุณยายเปิดได้เปล่าวะประตู เปิดดิ มาตรงนี้คุณยาย มาทำไมตรงนี้ เพ่นดิเรา เพ่นดิเรา หนีก่อนนะครับทุกคน นี่ทุกคน ฝั่งนี้ผมน่าจะยังไม่ได้มานะครับ มันต้องมีที่งัดให้ผมดิ มาไหม เขาเรียกว่าอะไรวะทุกคน แสลงใช่ไหม อันเนี้ยที่ผมถืออยู่เนี่ย เฮ้ยทุกคนผมต้องกลับไปเอาค้อนว่ะ เพราะกุญแจมันอาจจะอยู่ที่เราต้องใช้ค้อนทุบนะทุกคน เฮ้ยทุกคนทิ้งค้อนไว้ตรงไหนวะ เอา นี่ไง มาดิ กูจะทุบไปหมดทุกอัน เอาคุณยายเย็น โอ้โห ไอแล้วก็ยังวิ่งอยู่นะทุกคน ไอก็เคาะแคกๆก็ยังวิ่งอยู่นะ สุดยอดจริงๆนะครับ มาทุบทุกอัน หากุญแจนะทุกคน เอา อ้า เหี้ย เหี้ยคุณยายใจเย็น เหี้ยผมไม่รู้ไงว่าคุณยายมาไงเมื่อกี้ทุกคน เหี้ยตกใจ มึงก็ต้องขึ้น อ้า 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 เหี้ย โดนจุบจนได้ว่ะเหี้ย เช็ดปากตามสไตล์คุณยายนะครับ ก็รอหานี่อะไรละมาเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เสร็จแล้วกัน มาทุกคน วันที่3นะครับ นี่นะที่ผมเก็บกุญแจมาก่อนนะทุกคนเมื่อกี้ คุณยาย อย่ามานะ มาก็ต้องทุบทุกอันวะ เย้ทุกคนดูเสียงเพลงดิ เสียงซาวแม่งโคตรน่ากลัวเลยทุกคน มาเราอย่าให้คุณยายเห็นเราเลยนะทุกคน เพราะมันเล่นยากนะครับเพราะว่า มันเป็นระดับยากด้วยไงทุกคน วันนี้ DewX จะมากำราบระดับยากนะครับ นี่ตัวนี้เรายังไม่ได้ทุบ ไม่มี มาผมจะไปปลดล็อก ห้องนี้แล้วกันเพราะผมได้กุญแจเหลืองมาให้ทุกคนเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย เฮ้ยทุกคนคุณยายมาตอนไหนวะ ทุกคนวันที่4ผมจะกลับไปห้องเดิม ให้ได้ ทุบอันนี้กัน น่าจะมีของนะทุกคน เหี้ยดูเสียงดิ ผมโคตรกลัวเลยว่ะ ใครก็ได้มาเล่นแทนผมดิ เสียงคุณยายอยู่ใกล้ๆผม กูว่าแล้วไงเหี้ย กูจุกนะเอาจริง กูจะจุกมึง มา กูจะให้มึงเมาหัวตายเลยเอาดิ มาทุกคนผมเล่นนะผมเมาหัวแทนนะ ดีกว่าทุกคน เหี้ยตามมาอยู่เหรอ โอ้โหคุณยาย ไม่เห็นไม่เห็นขอให้ไม่เห็นอย่าใช้ท่าพิสดาร อย่าใช้ท่าพิสดาร ไม่เห็น คุณยายไม่เห็นว่ะทุกคน แบบนี้ก็สวย ไป นั่นแหละ ผ่านโคตรยากเลยทุกคนเกมนี้ คุณยายไปทางนู้น ผมก็ต้องไปทางนู้นให้ได้ว่ะทุกคน นะคุณยายเดินไปทางนู้นนะครับ อย่าดักกูนะ นี่ไงทุกคน มาห้องนี้ได้ทำยังไงต่อวะ กูปิดประตูได้ปะวะ ปิดก่อน คุณยายเดินทะลุประตูนี่หายนะทุกคน ต้องใช้กุญแจแดงก่อนทุกคน เราต้องหากุญแจแดงนะครับ มาเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมหากุญแจแดงเจอแล้วกันทุกคน เฮียทุกคนเมื่อกี้ผมตายนะครับ ผมเหลือคืนสุดท้ายแล้วทุกคน มาผมจะไม่ตัดแล้วทุกคน ผมจะมารอดูกันเลยว่าผมจะเจอกุญแจแดงตรงไหนนะครับ มาดิ เหี้ยเมื่อกี้ผมทุบตรงนี้อยู่นะ ผมตายตรงนี้เลยเมื่อกี้ อ้าวเหี้ยเอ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 ้ยตายที่เดิมสองรอบเลยเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านเลยตรงนี้ผม ไอ้ที่ตรงนี้เมื่อกี้ผมก็ตายนะครับ คุณยายแบมือใส่เลยนะครับทุกคน ไม่ผ่านจริงๆนะครับ อันนี้ผมปรับเสียงก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ผมอาจจะพักบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่มีกำลังใจไงทุกคน ผมท้อมากเลย โคตรท้อเลยทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ